คักบักนี่คักเลยพี่น้องบัดนี้ จัง ปาดพี่น้องมาเด้อมาเด้อครับ ของแท้ครับ ข้ามายามมันกุ้งมั้งพี่น้อง ดักไว้มื้อเช้านี่ โอ้แดดแห้งขนาดเลย เบิ่งไม้ครับพี่น้อง ไป ยามกันครับ เออแดดคักเถอะ มีกุ้งก็โตวะเนาะ โอ้ย มีบ่ โอ้บักหอย ปาดปลาหน่อยคือหลายเถอะวะ มีแต่ลูกปลาไอ้ต่อยเลย ลูกปลาไอ้ต่อยเลย กุ้งมีอยู่ครับพี่น้องตัวน้อยอยู่ ก็มีอยู่ รุ่นอันสองมั้ง กุ้งก็ตัวน้อยแต่ว่า โอ้น้ำ มองลึกมองตื้นนี่พี่น้อง โอ้ย อืม ปาดปลาหน่อย ได้อยู่ครับพี่น้องได้ป่นอยู่ได้ก้อยอยู่ดอก ได้ก้อยอยู่ดอก ปลาหน่อยไว้ต่อยเลย อ๋อ ไปอันสุดท้ายครับ อันสุดท้ายอยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย อยู่ไสเนาะอันสุดท้ายเนาะ โอ้อยู่พุ่น มันโลมพี่น้อง พอได้ก้อยอยู่มื้อนี้ พอได้ก้อยอยู่ดอก เบิ่งแล้ว หมองนี้มันขึ้นเลือกแถบบัดนี้โอ้ย หาใหม่ก่อนพี่น้อง เอาเสือกก่อน เสือกลอยไปทางพุ่น อ่า ไม้พี่น้องนี่ไม้ ไม้นี่บ่ได้มาเป็นปีแล้วครับ อุ่น ธรรมชาติดีขนาดมองนี้ เป็นได จวดป่ะ เอา จวดอยู่พี่น้องจวดอยู่ แต่มองนี้มาหอยหลายอยู่มองนี้ ได้กล้วยอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ได้กล้วยอยู่ดอก ไปพี่น้อง กลับบ้านไปเฮ็ดเมนูครับผม ได้กล้วยอยู่ดอกมื้อนี้ สิกล้วยครับ ไปครับพี่น้องพ้อกันอยู่บ้าน เฮ็ดเมนูครับผม นี่ครับพี่น้องกุ้งสิมาก้อยกันตัวบ่ใหญ่ครับกุ้งไม้นี่กุ้งตัวน้อยครับ ผมแบ่งออกครึ่งนึงครับแบ่งออกมาก้อย <coughs> เดี๋ยวกินบ่เบิดครับพี่น้อง ส่ำนี้แหละกำลังกินเลย ข้าวคั่วใส่ลงไปเลยใส่ไปเบิดเลยพี่น้อง บ่น้อยเด้พี่น้องหลายเติบเลยนี่ พริกป่นใส่ลงไป เผ็ดเด้พี่น้องพริกป่นเจ้านี่ เผ็ดแห้ง น้ำปลาร้า น้ำปลาจักหน่อย บักนาวบีบลงพี่น้องเอ้ย ประมาณสองหน่วยพอดี บีบลงเลยพี่น้อง กุ้งน้องนี่ สุดนี่น้อยแห้งพี่น้อง แต่ก็ซ้ำนี่แล้ว น้อยก็กินตามน้อยเลยพี่น้อง หอมใส่ลงไปเลย ว้าดพี่น้องมามามาครับ อือหือ โอ้แบบนี้แหละครับพี่น้องแบบบ่ต้องติด หนวดติดเนืด อ่ะชิมกันก่อนพี่น้อง อืม แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆลืมผงนัวพี่น้อง ผมเอาใส่ลงไป เสียบคักเด้อบัดนี้ คักบักนี่คักเลยพี่น้องบัดนี้ จัง อืม ไปพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟ เรียบร้อยครับผม ป๊าดพี่น้องมาเด้อมาเด้อครับ ของแท้ครับของแท้ อืม กินข้าวนำกันครับผมพี่น้อง มามาครับผม สวัสดีครับพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันครับ หลังจากไปดักกุ้งไว้ครับเมื่อเช้านี่ นี่ข้าวเหนียวสองห่อครับ ดักกุ้งไว้เมื่อเช้าแต่ไม้นี่กุ้งตัวบ่ใหญ่ครับแต่ก็ได้หลาย ผมแบ่งก้อยครึ่งหนึงครับแล้วขัวครึ่งหนึง แต่ก็ได้หลายพี่น้องโอ้ยส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ ถือว่าพอกินอยู่พี่น้อง ซื้อกับเจ้าก็สองสามร้อยพุ่นละ มามาครับพี่น้อง โอ้ส่ำนี้แหละกำลังกินดี เนี่ย ผักกระเดา ผักกระเดาปลา อืม อืม เฮ้ยเนี่ย ผักกระเดาเสียนนะพี่น้องผักกระเดาเสียน อืม อืม นี่ผักบุ้ง เก็บมาเมื่อเช้านะครับ ไปดักกุ้งอะไรเห็นเก็บมาเลย อืม แซ่บตัวละ อืม ตัวน้อยเนี่ยก้อยแซ่บพี่น้อง เขาพริกเขาเกลือ เขาพริกเขาเกลือก็ตัวใหญ่นะพี่น้องตัวน้อย หลายเติบอยู่ครับแบ่งขัวเครื่องนึง มันก้อยคิดว่าเบิดดอก อืม ตำใส่ประกอบบ้างเด้อพี่น้องเอ้ย อืม อืม คันมันตัวใหญ่มันสิสองโลบอกพี่น้องกุ้งดักมากมื้อนี้ ถั่วเจียว เจียวข่า อืม ผักบุ้งนี่กรอบดีพี่น้องเฉพาะเขาเก็บ มีคนไปเก็บผักบุ้ง ตอนแรกมาก เขาถือกระตาถือหยังไปนึกว่าไปเก็บอย่างเก็บผักบุ้งครับเนี่ยแซ่บดี อืม อืม ผักบุ้งแซ่บดีพี่น้อง มันน่าจะเก็บไม่หลายอยู่ โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปดีๆคลิปหนึ่งครับที่ว่าคนอีสานทำมาหากินครับพี่น้อง ไปดักไว้ยามเช้ายามแลงมาเฮ็ดเมนูให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮานะครับ แต่ก็แล้วแต่ครับฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในเด้อพี่น้องขอขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมครับอีสานคัก Channel พร้อมทีมงานนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้องขอให้สุขๆมันๆเด้อครับพี่น้องสวัสดีครับ